สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ ผม redmoon และหนังที่ผมจะนำมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Vacancy ห้องว่างให้เชือด หนังเรื่องนี้ออกฉายในปี 2007 เมื่อสองสามีภรรยาขับรถกลับบ้านเพื่อจะไปหาพ่อแม่ จู่ๆรถของพวกเขาก็มาเสียกลางทางทำให้ต้องแวะเข้าไปพักในโรงแรมที่อยู่กลางป่า โดยที่พวกเขาไม่รู้ว่าที่นี่รอเชือดทุกคนที่ย่างกายเข้ามาพัก ในค่ำคืนหนึ่ง เดวิดและเอมี่นางเอกของเรื่อง ทั้งสองเป็นสามีภรรยาและกำลังเดินทางเพื่อไปยังบ้านของพ่อแม่เดวิด ระหว่างทางเดวิดก็ต้องเบรกรถกระทันหันพอมีแรคคูนตัวหนึ่งนั่งอยู่กลางถนนทำให้นางเอกที่หลับอยู่สะดุ้งตื่นขึ้น ทั้งสองได้ทะเลาะกันก่อนจะขับรถไปต่อ ดูเหมือนว่าชีวิตคู่ของพวกเขาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เวลาที่อยู่บนรถทั้งสองได้ทะเลาะและต่อว่ากันตลอด ขณะนั้นจู่ๆเสียงเครื่องยนต์ก็ดังขึ้นเหมือนมีบางอย่างกำลังทำงานผิดปกติ นางเอกจึงพูดขึ้นว่าดึกแบบนี้ถ้ารถเสียไม่ดีแน่เราน่าจะแวะไปที่ไหนสักทีเพื่อตรวจดูก่อนแต่แล้วในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง ทั้งสองได้เจอเข้ากับปั๊มน้ำมันเก่าๆก่อนจะขับเข้าไปที่นั่นเพื่อขอความช่วยเหลือ พอมาถึงพวกเขาได้คุยกันว่าที่นี่ดูเก่ามากมันอาจจะร้างไปแล้วก็ได้ ในขณะที่คุยกันและดูแผนที่ว่าจะไปทางไหนต่อก็ได้มีชายคนหนึ่งโผล่มาชายคนนี้ได้บอกว่าเขากำลังจะเลิกงานเดวิดจึงขอให้เขาดูรถให้และถามทางไปที่เมืองแห่งหนึ่งก่อนที่ชายคนนี้จะบอกว่าพวกคุณได้ขับผ่านมากว่า30ไมล์แล้ว ทำให้นางเอกรู้สึกเซ็งมากๆครับพอเวลาที่อยู่บนรถเดวิดได้บอกเธอตลอดว่ามาถูกทาง หลังจากที่ชายคนนี้ซ่อมรถเสร็จแล้วเดวิดได้ถามเขาว่าคุณคิดค่าแรงเท่าไหร่ก่อนที่เขาจะตอบกลับมาว่าผมต้องจ่ายให้พวกคุณมากกว่าที่ทำให้วันนี้ผมมีอะไรทำแต่เดวิดก็บอกให้ชายคนนี้รับเงินไว้เพราะเขารู้สึกไม่สบายใจ พอขับออกมาได้ประมาณ1ไมล์เสียงเครื่องก็ดังขึ้นอีกครั้งเดวิดจึงขับเข้าข้างทางก่อนที่รถจะดับไป เขาได้หยิบเอาไฟฉายเพื่อไปเช็คดูก่อนจะบอกให้นางเอกลองสตาร์ทอีกครั้งแต่มันก็ไม่ติดครับ ต่างฝ่ายก็ต่างทะเลาะและโยนความผิดให้กันก่อนที่เดวิดจะพูดขึ้นว่าที่ปั๊มนั่นผมสังเกตเห็นที่พักพวกเราจะรอที่รถหรือกลับไปที่นั่น ทั้งคู่คิดอยู่สักพักก่อนจะเริ่มออกเดิน พอมาถึงพวกเขาได้เดินไปที่เคาน์เตอร์และถามเจ้าของปั๊มว่าคุณพอติดต่อช่างคนหนึ่งได้ไหมเขาเคยซ่อมรถให้ผมเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วชายคนนี้ได้บอกกับเดวิดว่าเขากลับไปแล้วผมไม่สามารถติดต่อเขาได้ เดวิดจึงถามต่อว่ามีอู่อยู่แถวนี้บ้างไหมผมจะโทรติดต่อเขาเผื่อเขาจะแวะมาที่นี่ ขณะที่คุยกันก็ได้มีเสียงคนกำลังกรีดร้องดังออกมาจากห้อง ทั้งสองที่รู้สึกกังวลก็ได้ถามชายคนนี้ว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่า เขาจึงบอกว่าเป็นแค่เสียงทีวีที่เปิดทิ้งไว้ ก่อนที่ชายคนนี้จะบอกให้เดวิดไปใช้โทรศัพท์ที่อยู่ข้างนอก เดวิดจึงขอแลกเงินเพื่อจะเอาไปหยอดตู้ แต่พอแลกเสร็จเจ้าของปั๊มกลับบอกว่าอู่ที่เดวิดจะโทรหาได้ปิดไปแล้ว เขาแนะนำให้ทั้งสองพักที่นี่ เดวิดจึงตกลง เขาจ่ายเงินพร้อมหยิบเอากุญแจแล้วเดินไปที่ห้อง หลังจากเข้ามาทั้งคู่ก็พบว่าห้องมีสภาพที่เก่ามาก น้ำในห้องน้ำก็ขุ่น แถมยังมีแมลงสาบเต็มไปหมด ก่อนที่ทั้งคู่จะมานั่งคุยกันถึงเรื่องต่างๆ และหนังก็ทำให้รู้ครับว่าพวกเขาทั้งสองกำลังจะหย่ากัน เพราะความสัมพันธ์ที่ยิ่งคบก็ยิ่งแย่ แต่ดูเหมือนเดวิดเขาจะไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้น จู่ๆก็มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามานางเอกจึงรับ แต่แล้วสายนั้นกลับไม่พูดอะไร ขณะนั้นก็ได้มีคนมาเคาะประตูห้อง เดวิดจึงออกไปดู แต่เขาก็ไม่เจอใครที่อยู่ข้างนอก พอกลับเข้ามา โทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงเคาะที่แรงขึ้นกว่าเดิม ทำให้เดวิดหงุดหงิดเป็นอย่างมาก และคิดว่าคนที่มาพักข้างห้องต้องเป็นคนแกล้งเขาแน่ๆ เลยให้นางเอกไปส่องหน้าต่างดู และเธอก็ได้พบว่าข้างนอกมีแค่รถเจ้าของปั๊ม เขาจึงตะโกนด่าก่อนจะเดินไปแจ้งชายคนนั้น เจ้าของปั๊มก็บอกกับเดวิดว่าเป็นไปไม่ได้ ที่นี่มีแค่พวกคุณที่เข้ามาพัก หรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกวัยรุ่นที่ชอบมาก่อกวน เดี๋ยวผมจะเดินไปดูให้ พอมาถึงห้องนางเอกที่รู้สึกกลัวก็ได้ชวนเขากลับไปที่รถ เดวิดจึงบอกเธอว่าไม่ต้องกลัว เจ้าของปั๊มเขามีปืน เดี๋ยวเขาก็มาดูให้ ขณะนั้นเดวิดเริ่มรู้สึกเบื่อ เขาได้เปิดดูทีวี แต่มันก็ไม่มีสัญญาณ จึงหยิบเอาวิดีโอเทปเก่าๆที่วางอยู่มาเปิดดู และได้พบว่าในวิดีโอนี้มีแต่ฉากคนที่โดนฆ่า เมื่อดูไปเรื่อยๆ เดวิดได้สังเกตเห็นว่าห้องที่อยู่ในวิดีโอก็คือห้องที่พวกเขาอยู่ ก่อนที่เขาจะไปเช็คตามจุดต่างๆ และพบกล้องที่กำลังแอบถ่าย ถึงจุดนี้ทั้งสองรู้สึกตกใจมากๆครับ ขณะนั้นไฟก็ได้ดับลง พร้อมกับมีเสียงเคาะประตูที่ดังอย่างต่อเนื่อง เดวิดจึงตัดสินใจไปเช็คดูที่หน้าต่าง และได้พบว่ามันได้ถูกปิดตายไปแล้ว ทั้งสองก็ต้องตกใจอีกครั้งหนึ่ง เมื่อนางเอกเจอแอปเปิลที่เธอเคยวางไว้หน้ารถ แต่ตอนนี้มันกลับมาอยู่ในห้องน้ำ เธอจึงคุยกับเดวิดว่าพวกมันเข้ามาข้างในได้ยังไง เขาจึงตัดสินใจพานางเอกวิ่งออกไปข้างนอก แต่แล้วชายปริศนาที่สวมหน้ากากสองคนก็ได้ออกมาดักพวกเขา ทำให้ทั้งคู่ต้องรีบวิ่งกลับไปที่ห้อง แต่แล้วในช่วงที่วิ่งกลับ โทรศัพท์ที่นางเอกถืออยู่ก็ได้หล่นลงพื้น พวกชายสวมหน้ากากที่วิ่งมาก็ได้เหยียบมันจนพัง พอมาถึงห้องเดวิดก็รีบปิดประตูไว้ก่อนจะส่องดูและได้พบว่าพวกมันได้วิ่งอยู่ข้างนอก เขาจึงบอกให้นางเอกไปเบี่ยงเบนความสนใจโดยการไปยืนอยู่ตรงหน้าต่างส่วนเขาจะวิ่งไปที่ตู้โทรศัพท์ เมื่อวิ่งมาถึงเดวิดไม่รอช้ารีบโทรหาตำรวจเขาได้แจ้งข้อมูลทุกอย่างไปแต่สายนั้นกลับพูดแปลกๆและรู้ชื่อของเขาอีกด้วย ทันใดนั้นก็ได้มีรถคันหนึ่งพุ่งเข้ามาแต่เดวิดก็ได้วิ่งออกไปได้ทันเขาได้วิ่งหนีสุดชีวิตโดยมีรถคันนั้นขับไล่ตาม หลังจากเข้ามาในห้องเดวิดได้ทุบกระจกที่อยู่ในห้องน้ำก่อนจะใช้ผ้าพันไว้เพื่อเอามาใช้ป้องกันตัว โดยในฉากนี้พวกเขาได้ถูกจับตามองจากชายเจ้าของปั๊มครับ ต่อมานางเอกที่เผลอหลับไปก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้น เดวิดที่เห็นว่าเธอกำลังจะเดินมาเขาจึงบอกให้เธอนั่งอยู่ตรงนั้นก่อนเพราะเขาได้เอาผ้าไปปิดตามช่องต่างๆและเว้นไว้ช่องหนึ่งเพื่อให้พวกมันได้เห็นเธอและคิดว่าทั้งสองไม่ได้กำลังจะหนี ก่อนที่เดวิดจะเล่าให้เธอฟังว่าเขาได้นั่งดูคลิปต่างๆเพื่อหาจุดอ่อนพวกมันโผล่เข้ามาในห้องได้ยังไง เขาได้เดินเข้าไปในห้องน้ำซึ่งเป็นจุดที่อยู่ในวิดีโอจนเจอเข้ากับช่องลับที่อยู่ใต้พื้น ขณะที่เดวิดกำลังจะส่องดูก็ได้มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาทั้งสองจึงตะโกนขอความช่วยเหลือและเตือนชายคนนั้นไปว่ามีฆาตกรอยู่ข้างหลังแต่แล้วเมื่อฆาตกรเดินมาถึงชายคนนั้นทั้งคู่ก็ได้รู้ว่าเขาเป็นพวกเดียวกับมันที่คอยมารับม้วนวิดีโอเทปจากชายเจ้าของปั๊ม เดวิดจึงพานางเอกลงไปในอุโมงค์ที่อยู่ใต้พื้นทั้งสองคลานไปเรื่อยๆจนมาโผล่ที่ห้องของเจ้าของปั๊มซึ่งภายในห้องมีม้วนวิดีโอเทปและทีวีที่คอยจับตาดูแขกที่เข้ามาพัก นางเอกได้ค้นอยู่ในห้องจนเจอเข้ากับโทรศัพท์จึงรีบโทรแจ้งตำรวจแต่เธอก็ไม่ทันได้พูด เจ้าของปั๊มกับกลุ่มฆาตกรก็ได้เข้ามาในห้องก่อน ทำให้ทั้งสองต้องรีบกลับเข้าไปในอุโมงค์ กลุ่มฆาตกรที่เข้ามาเห็นโทรศัพท์ที่วางไว้เลยทำให้รู้ว่าทั้งสองได้เข้ามาในห้องนี้จึงถอดสายโทรศัพท์ออกและส่งลูกน้องตามลงไปในอุโมงค์โดยให้อีกคนไปดักตรงทางออกซึ่งเป็นห้องที่ทั้งสองพักอยู่แต่พวกเขาก็ได้ออกไปอีกทางหนึ่งครับซึ่งจุดที่ทั้งคู่ขึ้นมาเป็นห้องที่อยู่ตรงปั๊มน้ำมันก่อนที่เดวิดจะเอาตู้มาปิดช่องอุโมงค์ไว้ ต่อมาตำรวจได้มาตรวจอยู่ที่ปั๊มเพราะเขาได้รับสายที่นางเอกโทรไปและเช็คดูจนทราบว่าสายนั้นโทรจากที่นี่ และก่อนที่จะขอตรวจดูในห้องตำรวจได้สังเกตเห็นตู้โทรศัพท์ที่พังอยู่จึงถามเจ้าของปั๊มว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาจึงบอกว่าเป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบเข้ามาป่วน พอมาถึงห้องเจ้าของปั๊มก็ได้อ้างว่าเขาได้หยิบกุญแจมาผิดดอกจึงขอกลับไปเอาก่อน ตำรวจคนนั้นก็ได้ลองเปิดประตูดูและเขาก็พบว่ามันไม่ได้ล็อก พอเดินเช็คในห้องตำรวจได้สังเกตเห็นถึงความผิดปกติหลายๆอย่างก่อนจะเจอเข้ากับวิดีโอที่เปิดทิ้งไว้เขาจึงส่องไฟฉายไปรอบๆและรู้ว่ามันคือห้องนี้ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก ทางด้านนางเอกทั้งคู่ได้เห็นตำรวจที่มาตรวจที่นี่จึงขอดูให้มั่นใจก่อนว่าเขาจะไม่ใช่พวกมัน ขณะนั้นคนร้ายที่ตามมาก็ได้พยายามดันตู้เพื่อขึ้นมาจับทั้งสอง นางเอกที่เห็นตำรวจกำลังจะกลับเธอได้เรียกเดวิดและรีบวิ่งออกไปตำรวจที่เห็นจึงบอกให้ทั้งคู่รีบขึ้นรถแต่แล้วพอจะขับออกไป รถก็ดันสตาร์ทไม่ติดตำรวจจึงลงไปเช็คดูและได้พบว่าสายต่างๆถูกตัดจนหมด จู่ๆคนร้ายก็ได้ย่องเข้ามาแทงข้างหลังเขาจนเสียชีวิต ทำให้ทั้งสองต้องรีบวิ่งเข้าไปหลบในห้องอีกครั้ง ต่อมาเดวิดได้วางแผนให้นางเอกขึ้นไปหลบที่ห้องใต้หลังคาเขาได้ฉีกเสื้อของเธอออกแล้วเอาไปห้อยไว้ที่หน้าต่างเพื่อให้พวกมันคิดว่าเธอได้หนีออกไปทางนี้แล้ว ส่วนเขาจะไปเอาปืนที่แขวนอยู่ตรงเคาน์เตอร์แต่แล้วทันทีที่เขาเปิดประตูฆาตกรที่ดักอยู่ก็ได้เอามีดแทงใส่เดวิดจนเขาต้องลงไปนอนกับพื้นและค่อยๆนิ่งไปโดยมีชายเจ้าของปั๊มบันทึกวิดีโอไว้ นางเอกที่เห็นเธอรู้สึกเสียใจมากแต่เธอก็ต้องห้ามใจไม่ให้ร้องออกมา พวกมันได้เช็คดูในห้องและเห็นเศษผ้าที่ห้อยอยู่จึงออกไปข้างนอกเพื่อตามล่านางเอกต่อ เวลาก็ได้ล่วงเลยมาถึงตอนเช้านางเอกที่เผลอหลับไปก็ได้ตื่นขึ้น เธอจึงรีบลงมาดูสามีที่นอนเสียชีวิตอยู่ แต่แล้วฆาตกรที่ดักรอในห้องก็ได้โผล่มา นางเอกจึงรีบวิ่งออกไป เธอได้สังเกตเห็นรถคันหนึ่งที่จอดอยู่จึงวิ่งไปที่รถคันนั้น ขณะที่เธอกำลังจะสตาร์ทฆาตกรที่ตามมาก็ได้กระโดดเกาะและทุบกระจกหลังคา นางเอกจึงตัดสินใจเหยียบคันเร่งพุ่งเข้าไปในห้องพักจนชนฆาตกรอีกคนที่เดินอยู่ส่วนอีกคนที่อยู่บนหลังคาก็ได้เสียชีวิตไปด้วย พอลงมาเธอก็ได้พบว่าหนึ่งในฆาตกรที่เสียชีวิตเป็นคนที่ซ่อมรถให้เธอไปในเมื่อวานครับ ต่อมานางเอกได้ลงไปในอุโมงค์เธอได้ขึ้นมาในห้องของชายเจ้าของปั๊มก่อนจะเช็คดูโทรศัพท์ซึ่งในตอนนี้สายได้ถูกถอดออกไปแล้ว เธอจึงออกไปที่หน้าเคาน์เตอร์และเห็นปืนที่แขวนอยู่ขณะที่เอื้อมมือจะหยิบเจ้าของปั๊มก็ได้เข้ามากระชากจนปืนหล่นไปอยู่ที่พื้น มันได้รัดคอของเธอพร้อมกับชกไปที่ใบหน้าหลายต่อหลายครั้งเมื่อเห็นว่านางเอกเริ่มจะหมดสติ มันได้หยิบเอากล้องมาถ่ายคลิปเก็บไว้เธอจึงใช้จังหวะนั้นเตะไปที่เป้าของมันและรีบวิ่งหนีไป แต่แล้วเจ้าของปั๊มก็ได้ตามมาทัน มันได้จับเธอก่อนจะเหวี่ยงลงไปที่พื้นแต่จุดนั้นเป็นจุดที่ปืนตกอยู่ครับ เธอจึงหยิบเอาปืนขึ้นมาและยิงใส่เจ้าของปั๊มไป3 นัดจนเสียชีวิต พอเดินออกมานางเอกรีบกลับไปดูสามีและเธอก็ได้พบว่าเขายังมีชีวิตอยู่นางเอกจึงกลับไปค้นที่ศพของเจ้าของปั๊มเพื่อหาโทรศัพท์จนเจอเข้ากับสายที่มันถอดออกเธอจึงเอาไปเสียบและโทรขอความช่วยเหลือจากตำรวจก่อนที่หนังจะจบไป หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.2 คะแนน และ 55% จากเว็บมะเขือเน่า อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าคุณชอบอะไรในหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันครับ